ครับผม มาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงปู่ย่าก่อนนะครับ ปู่ไร่ปู่นานะครับ บรรดานะครับญาติธรรมนะครับ ที่บ้านห้วยแสงนะครับ ได้มาเลี้ยงปู่ย่านะครับ ที่ไร่ที่นานะครับ เราก็เอาตะไคร้นะครับ มาปักไว้นะครับ ก็ขอเฉพาะวันที่ 10 นะครับ ขอไม่ให้มีฝนนะครับ วันที่ 10 นะครับ ขอวันเดียวนะครับ ขอวันเดียวครับ ก็ถ้าทุกวันก็ตกได้ครับ ก็ขอแค่วันเดียววันที่ 10 นะครับ
เดียวก็แล้ว
ขอให้แล้ง ขอให้แล้งมื้อวันที่ 10
แล้งวันที่ 10 แล้งแล้ว คืนวันที่ 10
10 เออ เอาขอมื้อเดียววันที่ 10
ขอมื้อหนึ่งคืนหนึ่งเด้อ
เอามื้อเดียววันที่ 10 เด้อ
ขอวันเดียวนะครับ วันเดียวเฉพาะวันที่ 10 นะครับ
ขาวดาวแจ้ง
ขอฟ้าขอฝนนะครับ ก็พ่อใหญ่เจ๊กนะครับ วงหนองแล้งนะครับ ก็เป็นคนปลูกนะครับ ก็ยายหลุยนะครับ วงหนองแล้งนะครับ ขอให้แล้งวันเดียวนะครับ วันที่ 10 นะครับ ก็ถ้าฝนตกหมอลำก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ
ขอเบิดมื้อเบิดคืน
ขอทั้งวันนะครับ เบิดมื้อเบิดคืนนะครับ เฉพาะวันที่ 10 นะครับ ก็ทางลูกหลานคุณย่าบูนะครับ ได้มาขอฟ้าขอฝนนะครับ ขออำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ให้มีเภทมีภัยนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
แล้วก็สิเปิดเผยให้ดอก สิให้ตกดอก
วันนี้นะครับ
ฟังลำดีๆ สอดแจ้ง
บ้านเฮาก็จะได้เรื่องดูเรียบร้อยนะเด้อ ปู่ย่าตายาย
ฟ้าขาวดาวแจ้งเด้อ
สู้ขอกูก็สิให้อยู่ดอก
เด้อ มานิยมสมพร
ให้ก็ให้ตัว เฮ็ดอันใดก็ให้คล่องๆ ลองๆ ได้ของให้ค่า
ไปตกทางหน้าให้เด้อ
ไหลลื่น
ไว้ตกทางหน้ามาเปิดเผยเอานี่ออกไปเลย
มีโชคมีชัย
เงินก็ให้ได้เงิน ทองก็ให้ได้ทอง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อปู่ย่าตายายเอ้ย คนมา
ขอ ขอ ขอเด้อ วันที่ 10 ขอมาเลย
เด้อ ขอวันที่ 10 ให้กับที่กับเว้นนั่นล่ะ
เบิดมื้อเบิดคืนเลย ห้ามให้ตก
ขอมื้อเดียวนอกนั้นจังค่อยตก
เทวดาฟ้าดินก็ได้
คนเรา
ทำการนะครับ บวงสรวงเรียบร้อยนะครับ ขอฟ้าขอฝนสำหรับงานนะครับ งานวันที่ 10 นะครับ ไม่ให้มีฝนตกนะครับ งวดที่แล้วนี่ก็ฝนตกนะครับ ก็รำไม่ได้เต็มที่นะครับ ปู่ย่าก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ ขอวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 วันเดียวนะครับ ทั้งคืนทั้งวันนะครับ